นี่แค่นี้แหละ ประกอบกัน ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาผสมเหยื่อกันนะครับ เหยื่อตาลองสายหวานนะครับ ตามคำแนะนำครับผม เราก็ได้ใส่เหยื่อตาลองไปแล้วนะครับ ตาบองบอกให้ใส่เหยื่อ ใส่ไข่สองฟอง ไข่ไก่สองฟอง เราหาไข่เป็ดไม่ได้ ใส่ไข่ไก่ไปแทน สองฟองครับ ใส่ไป นมเปรี้ยวครับ นมเปรี้ยวหนึ่งกล่อง ใส่ลงไป ลงไปเลย โอ้ เจียวไส้ไก่หมักไม่มีครับ คูเล คูเล แถมครับ แถมหนึ่งฟอง เยอะ ดูสิ หมายจะแตกหรือเปล่า ครับ กะทิ กะทิผง ตาลองใส่ไป ให้มาเท่าไหร่ใส่ให้หมด โอ้ย ขยะเก็บด้วยครับ เราคนรักธรรมชาติ เราต้องเก็บขยะ เรานักตกปลา เน้นความสะอาดครับผม มีอะไรใส่ลงไป นิ่งครับ วันนี้ลมแรงครับ อันนี้ตกรอบดึกนะครับ กลางคืนครับเนี่ย เหยื่อสูตรนี้ ดูสิ จะเวิร์กหรือเปล่า เพิ่มเขียวมรกตหน่อยครับ เน้นความหอม โอ้ ตอดแล้ว มีตอดเว้ย เริ่มเข้าแล้วเว้ย โอเคครับ ครับ ปั้นโดยตะกร้อวิ่งนะครับ เม็ดโฟมเม็ดเล็กๆ 2 เม็ดครับผม โอเคครับ Let's go. ชมไฟส่องทุ่นกันครับเนี่ย ไฟส่องทุ่นนะครับ ตุ้มกระโดดของตาลองครับ ผมลอกเลียนแบบตาลองมา ของตาลองมีลิขสิทธิ์ครับ ทำใช้ได้ แต่ทำขายไม่ได้นะครับทุกคน ผมก็เลยทำใช้ดู ใช้ได้ผลครับ ลมแรงก็เอาอยู่ครับผม รอติดตามชมตอนปลากินครับ ผมดัดแปลงนะครับ ใช้ไฟส่องทุ่นของชิงหลิวผมนะครับ เอามาส่องตุ้มกระโดดตาลองครับ ก็ดีดีครับ ผลมองเห็นชัดเจนครับผม ตกกลางคืนเราต้องใช้ตัวช่วยครับ ขอฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้สายๆ จะโชว์ผลงานนะครับ กลางวันลมแรงครับ ไม่ได้ตัวครับ ได้สี่ตัวเองครับ รอติดตามชมกลางคืนครับผม ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวสรุปครั้งเดียวนะครับ อากาศดีครับ ลมเย็นสบาย เมื่อกี้วัดไม่ทันสองสามตัวครับ กินข้าวอยู่ วันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนกินข้าวให้เพื่อนๆ น้าๆ ได้ชมนะครับ ส้มตำครับ เหมือนเดิม ส้มตำทอดหมูทอดกุ้งไปตามภาษาครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวปลาเข้า เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องหลิวตะลอนออนทัวร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ
กลับแล้วพี่ ครับ โอเคครับ ปลอดภัยครับ
เดี๋ยวถ่ายตอนลงไป นี่ผลประกอบการครับ อู้ ปลากด นี่แค่นี้แหละ ผลประกอบการ ให้หน้าคนนะ โอ้ย เต็มหน้า นี่ จบครับ คลิปนี้ จบที่ 10 กว่าตัว <laughs>